สุดท้ายนเอนี่นยื่ตลับเรียนมเมรียนีบำบวนในวนนี้จะงตนการบอกว่าเมื่อจเนี่ยในทางกลาวบทเรียนที่ก่าคนต้องการไปเมื่อไรมเมรีนตีรำบวนเนี่ยจองตตอเปนาประโยคสนตนาประโยคสันเนีย ในกองเรียนนี่มีตัวองปีคือ Linda ลินดาหนังมาก <c oughs> สุดสดเมากสวัสดีมากสวัสดีสุดสดเลินดาคุณวางแผนจะทำอะไรวันนี้ตลกมีกุมโรงเฟื่ยวไว้เนี่ยไงน้ผมยังไม่แน่ใจเลยพยอมมันประกอบตรงจุดในลอยดดี ខុនចង់ទៅทานអាហារថ្ងៃត្រង់กับฉันไหมលោកចង់ចេញតញ្ញាមហាថ្ងៃត្រង់ជាមួយនឹងខ្ញុំទេได้สิเมื่อไหร่បានតាពេលណា11:30น.ตอนเช้าตกลงไหมម៉ោង11:00កន្លះព្រឹកជើព្រមទេขอโทษผม ไม่ได้ยินคนคนช่วยพูดอีกที่ได้ไหมสมโตยมสดับเนียงเหมือนบานเนียงนีเย่มาดองจีตบานเตฉันพูดว่า1ดโมงครึ่งช่วงเช้ายอมนีเย่ท่าเมาดับมวยกันหลักปรกโอ้ผมยงนะเจอกันหลังจากนั้นนิดหน่อยได้ไหมโอ้ยมรูวอล ជួបគ្នាយឺតបន្តិចបានទេຕົកលងហើយសាកប្រមាណទៀងក្រឿងឡាយឺតព្រមចុះម៉ោង12កណ្ដាលយ៉ាងម៉េចដែរຕົកលងទីไหนយឺតព្រមនៅឯណា Grand Beer City ຕົកលងមកហាង Beer អាហារសមុទ្រយឺតព្រមទេ โอ้ร้านนั้นอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ห้างน้ตเนอแอนานาเนอมันอยู่ที่ถนน,นหมายเลขเจ็ดเวนเพลเพลยปเัลมเปอร์ตกลงผมจะไปเจอคนที่นั้นเดี๋ยวพร้อมเพย์นึงเติจุบเลี้ยงในึ่ติน,นุประโยคสั้นๆนี้จีบภาษาไทยปลายอ,ยางอังกฤษสวัสดีมากไฮมาก สวัสด,ดี Hi. คุณวางแผนจะทำอะไรในวันนี้ What are you planning to do today? ผมยังไม่ในใจเลยอ m not s u ว e ย e t คุณอยากจะไปทานอาหารกลางวันกับฉันไหม Would you like to have lunch with me? ได้สิเมื่อไหร่ Yes when? 11โมงครึ่งตอนเช้าตกลงไหม It's 11.30 m o k เคขอโทษผมไม่ได้ยินคนคนช่วยพูดอีกทีได้ไหม Sorry I didn't hear you Can you say that again please ฉันพูดว่า11.30า I said 11.30 m โอ้ผมยงนะเจอกันหลังจากนั้นนิดหน่อยได้ไหม Oh I'm busy then Can we meet little later? ตกลงแล้วสักประมาณเที่ยงครึ่งแหละโอเค how about at 12.30 a.m. ตกลงที่ไหนโอเค where ร้านเบียร์ซีฟู้ดตกลงไหม how about beer seafood restaurant โอ้ร้านนั้นอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ Where is that? มันอยู่ที่ถนนหมายเลข7 It's on the seventh street. ตกลงผมจะไปเจอคนที่นั้น Okay, I will meet you there. จริยงตลอดมุกมือปีมวยมวยสวัสดีนี่มิตาสุสดยวางแผนคือ ដាក់គម្រងមានផានេកាមានគម្រងតាមរៃធ្វើអ oh, ្វីណាថ្ងៃថ្ងៃនេះនៃច័យនឹងគឺប្រកាសក្នុងចិត្តម៉ៃនៃច័យគឺមិនប្រកាសក្នុងចិត្តលើយឡើយខ្ញុំនៅមិនទាន់ប្រកាសក្នុងចិត្តឡើយណាខ្លួនอยากจะไปทานอาหารហើយอยากគឺចង់ทานอาหารที่โตติดตื่นอาหาร กลางวันคือทไงตรองกับฉันชิมวยขยมเมื่อไรเปนาสิบเอ็ดโมงครึ่งนะสิบเอ็ดโมงคือเมาดับมวยครึ่งครึ่งเปียกันดาหรือกันละสิบเอ็ดโมงครึ่งคือเมาดับมวยกันละตอนเช้าคือเปปนะตกลงโยโปรงไหมเตขอโทษเมเนธาสมตก đai yin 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 là lư đai yin là ban lư chui chui phu phu nhị ít thì mà đong tiệt chui ít thì chui nhị yeik mà đong tiệt đai mai ban nè ban ort chung chào chung chào là bếp bật nhá, mình làm bếp yong nè, yong rubo nè យងយងគឺរវល់យងរវល់ជើកានជួបគ្នាឡាងគឺក្រោយចាក់ណាន់ពីនោះនិតណយបន្តិចបន្តួចតែមិនបានទេຕົកលងជាប់ព្រមហើយសักប្រមាណទៀងជ្រងឡើងហើយចុះ ไปหายจิมม์เมาดับปีกะหล่ะยังไม่ได้ตกลงยูโปรมที่ไหนเน,น่ยนร้านเบียรซีฟูด้ดห้างเบียรซีฟูดเือหาสมดตกลงไหมยูโปรมเยอยู่ไหนนะอยู่ไหนคือไนหนนะเนี่เนี่ย ร้านนั้นอยู่ไหนเนี่ยหางนน้นไหนนะเนี่ยมันอยู่ที่ถนนเวียนนเปลเร่นเนี่ยหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเปลเล่เปิดทกลงอยู่พรอมผมจะไปเจอคนนะยอมนึงแต่จูบเนียงที่นั้นตีนุ่ง